สวัสดีค่ะ พบกับกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะทำเสี่ยวหลงเปานะคะ หรือซาลาเปาที่มีน้ำซุปอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำน้ำซุปก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะต้มล้างคาวก่อนนะคะ ใช้น้ำหนึ่งลิตร ต้นหอมสามต้น ขิงสี่ชิ้น ปีกบนไก่สี่ปีก หมูสามชั้นสองร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ใส่เหล้าจีนหนึ่งฝาค่ะ เราจะต้มประมาณสิบนาทีนะคะ จากนั้นก็นำไปเทน้ำออกค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการต้มน้ำซุปนะคะ เราจะใช้น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมสามต้น ขิงสี่ชิ้น ใบกะวาน สองสามใบ โป๊ยกั๊กสองดอก อบเชยหนึ่งแท่ง พริกหอมหรือจวงเจี๋ยครึ่งช้อนชา แล้วก็มิรินสองช้อนโต๊ะนะคะ พอเราใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำหมูสามชั้นกับปีกบนไก่ที่เราต้มล้างคาวไปเมื่อกี้ ใส่ลงไปค่ะ พอเราใส่ลงไปแล้วเราก็ตามด้วยมิรินค่ะ เราจะต้มไปเรื่อยๆจนทุกอย่างมันเปื่อยดีนะคะ พอทุกอย่างมันเปื่อยดีแล้วเราก็จะเติมเกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาต้มต่ออีกสิบนาทีค่ะ แล้วเราก็จะพักไว้ให้มันคลายร้อนสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะนำมากรองนะคะ เอาแต่น้ำซุปค่ะ ใส่ทัพเปอร์แวร์แล้วก็เข้าตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการทำแป้งค่ะ แป้งห่อนะคะ ใช้แป้งอเนกประสงค์ สองร้อยหกสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งของแป้งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราจะเทน้ำร้อนลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็คนเรื่อยๆนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราจะใส่น้ำอุณหภูมิห้อง สี่สิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นเราก็คนทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกันนะคะ จากนั้นก็ใช้มือนวดต่อค่ะ นวดจนให้แป้งมันจับกันเป็นก้อนนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ หาอะไรปิดไว้อย่าให้ลมเข้านะคะ พอครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วก็จะมานวด สิบ ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะเป็นก้อนแบบนี้ แล้วเราก็จะพักไว้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาหนึ่งชั่วโมงเราก็จะมารีดแป้งให้มันเป็นเส้นยาวๆนะคะ รีดไปเรื่อยๆให้เป็นเส้นยาวๆ แล้วเราก็จะตัดแป้งก้อนละ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ที่เราตัดแป้งก็เพราะว่าแผ่นของเราจะได้เท่ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะมารีดแป้งนะคะ คลึงแป้งให้เป็นแบบนี้ก่อน ทำให้เสร็จทุกอันก่อนแล้วเราค่อยจะมารีดนะคะ เดี๋ยวเรามารีดแป้งกันเลยค่ะ เราก็ใช้ไม้รีดไปข้างๆแบบนี้ซ้ายขวา และก็ค่อยๆไล่ตามขอบๆนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นบางๆค่ะ เป็นแผ่นบางๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาถ้วยมาเป็นบล็อกในการตัดนะคะ มันก็จะกลมแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการทำไส้นะคะ เราใช้โคนต้นหอมสับสี่ต้นนะคะ แล้วแล้วเราก็นำน้ำมันร้อนๆราดลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ เราใช้หมูสามชั้นสับให้ละเอียด สามร้อย กรัมนะคะ ใส่ขิงขูดลงไป ห้า กรัมค่ะ จากนั้นเราก็นำต้นหอมที่เราราดด้วยน้ำมันร้อนๆมาใส่ทั้งหมดเลยค่ะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกไทยไปสองกรัมนะคะ พริกไทยป่น ตามด้วยน้ำซุป ยี่สิบ กรัมค่ะ จากนั้นเราก็คนให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ รสด้วยซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ขาวไปหนึ่งฟอง พอใส่ครบทุกอย่างเราจะคนทุกอย่างให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ให้เนียนเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำน้ำซุปที่เราแช่ไว้มาผสมลงไปค่ะ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ แค่นี้ไส้ของเราก็พร้อมที่จะไปห่อแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการห่อเลยค่ะ ทำการจับจีบ ค่อยๆจับจีบไปเรื่อยๆนะคะ หมุนไปหมุนไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบให้มันติดกันแบบนี้ พอเราห่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็นำไปนึ่งค่ะ เราจะใช้เวลาในการนึ่ง สิบ นาทีนะคะ พอครบ สิบ นาที เสี่ยวหลงเปาของเราก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ